สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาระบำมาตรฐานค่ะและวันนี้กลับมาพบอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์จะมาสอนปฏิบัติท่ารำระบำเทพบันเทิงค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปกันเลยนะคะระบำเทพบันเทิงเริ่มต้นด้วยการสอดสร้อยมาลาเหมือนเดิมเลยนะคะเพลงนี้ไม่มีอุปกรณ์นะคะยืดยุบซอยเท้าออกมา สอดมือ3ครั้ง1โดยประมาณนะคะ3ครั้งตามจังหวะทำนองเพลง2เพลงรัวนะ3หมดแล้วถอนเท้าขวาปล่อยจีบขวามาประเพื่อจะเตรียมโบกลงนั่งนะคะประเท้าซ้ายจีบขวาแบบนี้นะเอียงศีรษะซ้ายยืดโบกมือทิ้งมือลงก่อนแล้วตั้งมือเป็นวง โอเคก้าวลง ลดเข่าลงนั่งนะคะ โอเคลดเข่าลงนั่ง แล้วรวมมือ กลายจีบวางที่หน้าขา1ครั้งตามทำนองเพลงซ้ำอีก1ครั้งนี่น้อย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 น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย เหล่าค่า ตั้งมือขึ้นมานะคะมือขวาชี้กวาดไปทางด้านขวาหน้ามองไปทางขวาด้วยเช่นกันทิศหน้าอย่างนี้นะคะ โอเค เหล่าค่า พระบาท ขอวโรกาสพนมมือกลางอกตั้งเข่าซ้ายขึ้น ขอวโรกาสเทวฤทธิ์ นิ้วหัวแม่มือจรดที่ตีนผมค่ะ อดิศรลดมือลงมาอยู่กลางอกกระทบจังหวะหนึ่งจังหวะ อดิศรยืนขึ้นลุกขึ้นนะคะ แต่เท้าซ้ายดึงจีบมือขวาซอยเท้าหมุนอีกข้างหนึ่งนะคะกลับตัวมา ฟ้อนกลายเปลี่ยนมือจีบรำไล่มือขวาตั้งวงสูงไว้ เวลาไปนะคะให้ดึงจีบขึ้นแบบนี้จากข้างลำตัวดึงขึ้น เปลี่ยนมือดึงขึ้นแบบนี้นะคะอาจารย์ทำซ้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งขอฟ้อนกลาย รำรายตัวพระจีบคว่ำระดับอกก้าวขวา เอียงซ้ายแล้วลักคอถวายกร ก้าวเท้าขวา จีบกลางอก อ่ะ ไหว้กลางอกอ่ะ ไปเท้าขวาอย่างนี้นะคะบำเรอปิ่นอมร ไหว้ขึ้นนะคะจรดที่ตีนผมปัตตา ละกาหลา ทำนองเอื้อน แบบนี้นะอีกทีนะคะอาจารย์ทำซ้ำให้ดู ฟ้อนกลาย รำรายถวายกร บำเลอปิ่นอมรปัตตาลกาลา กระทบโอเค ต่อไปตัวพระก้าวซ้ายหยิบจีบมือขวา ผู้ทรง พระคุณสอดมือขึ้น ผู้ทรง พระคุณตัวพระกับหลังหัน จีบมือซ้ายนะคะกับตัว สอดมือขึ้นเป็นท่าสอดสูงผสมเท้ายิ่งบุญบารมี ขยับตัว ก้าว ชิดพร้อมกับจีบ ก้าว ชิดพร้อมกับปล่อยมือ ก้าวชิดพร้อมกับมือจีบ ก้าวชิดพร้อมกับปล่อยมือจีบนี่คือจีบคว่ำปล่อยคือปล่อยมือตั้งวงแขนตึงนะคะ อาจารย์จะทำซ้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ผู้ทรงพระคุณน้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยยิ่งบุญบารมีน้อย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 เพื่อเทวบดีน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยหมดตรงท่อนนี้นะคะ ก้าวทำเหมือนเดิมกลับไปทางด้านขวาคำว่าสุขสมรมยา ขยับ ทะเลิงเทพพระสิมา พิมานตัวพระกลับตัวทางด้านขวาหมุนมา จีบคว่ำก้าวขวา กลายมือออกแขนตึงสำราญหรือถ่ายก้าวข้าง สำราญหรือไทยกับหลังหัน สุรศักดิ์ประสิทธิ์โดยใช้ท่าเฉิดฉินจีบมือซ้ายก่อนนะคะระดับปากมือขวาตั้งวงบน สุรศักดิ์ประสิทธิ์พลิกข้อมือหงายทิศหนึ่งหมุนไปสี่ทิศ กลับตัวสุรฤทธิ์กำจายทิศสามทรงสรานพระกายกลับที่เดิมทรงสบายพระไทยนี่น้อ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 ยน้อยน้อย โอเคอาจารย์จะทำซ้ำตรงนี้ให้ดูนะคะ จริงๆตรงนี้ปกติถ้าเรารำหลายคู่เราจะใช้ลักษณะเป็นวงกลมแต่ถ้าเรารำแค่2คนคือคู่เดียวเราจะรำเป็น4ทิศนะคะอาจารย์ก็เลยจะสาธิตให้เป็น4ทิศให้ดูก่อนเพราะว่าอาจารย์ตอนนี้อยู่คนเดียว สุรศักดิ์ประสิทธิ์นี่น้อยกับตัวน้อยน้อยสุรฤทธิ์ กำจายทรงสารานพระกายทรงสบายพระไทยนี่น้อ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 ยน้อยน้อย ต่อไปเนื้อถวายอินทรีหยิบจีบคว่ำกางแขนออกแขนตึงนะคะลดเข่าลงตั้งเข่าซ้ายเท้าข้างหลังตั้งข้อเท้าหักข้อเท้าไว้ด้วยนะคะถวายอินทรีย์ ยืนขึ้นต่างมาลีระดับสายตาค่ะอยู่ระดับใบหน้าเนาะจีบเข้าหาตัวมือขวามือซ้ายตั้งวง ต่างมาลีสลับมือจีบอันนี้ส่งหลังไปบูชามือซ้ายจีบระดับ สายตา แล้วก็ยืดยกเท้าซ้ายขึ้นมา ก้าวข้างใช้มือจีบทั้งสองข้างเลยอยู่ระดับสายตาคำว่าถวายดวงตา ไม่ต้องไกลมากไม่ต้องไกลมากพอประมาณนะคะถวายดวงตา ก้าวขวาต่างประทีปจีบเข้าอกจำหลัดขายระดับวงกลางตั้งวงกลางขึ้นกระดกเท้าซ้าย วางเท้าซ้ายลง ถ้อยคำอำไพ มือขวาชี้ที่ปากแตะเท้าซ้ายซอยเท้าสวนกับตัวนางไปถ้อยคำอำไพสวนไปค่ะลูกย่อเข่าด้วยนะเวลาวิ่ง ถอยเท้าซ้ายถอยเท้าขวาจีบเท้าจีบมือซ้ายนะคะแตะเท้าซ้ายแล้วสวนกลับไป ต่างธูปหอมจุนจันหยิบจีบเข้าตรงจมูก ระดับจมูกอีกครั้งนะ ถ้อยคำอำไพ ต่างธูปหอมจุนจันตัวพระขากลับสวนหลังขาไปสวนหน้า โอเค ถ้อยคำอำไพ ต่างธูปหอมจุนจัน ต่อเลยนะ เท้าสะโพกนะคะลดเข่าลงตั้งเข่าซ้ายเสมอถวายดวงจิตจีบเข้าอกมือซ้าย ไหว้อัญชริตวรคุณ ลดมือลงมากลางอกเลย ที่ทรงการุณโกยมือที่ทรงการุณโกยมือขึ้น ผองข้ามือขวาชี้ วนมือไปแล้วชี้ส่งไปทางด้านหลังพร้อมกับดันตัวขึ้นมาแต่บันมือชี้ไปทางด้านหลังกระดกเท้าขวา เอียงขวานะคะ ส่งหลังไปสูงๆลดตัวลงอีกถวายชีวัน สามท่าเดิมจีบเข้าอกมือซ้าย รองบาท ตั้งมือขึ้นลูก เป็นระดับแนวนอนเสมอกันข้อมือไม่ต้องหักขึ้นนะคะถวายชีวันรองบาทดันมือจากข้างในส่งไปข้างหน้ารองบาทยืดออกไปนิดนึง1 2 3อย่างนี้นะ รองบาท เอามือมาใกล้กันระดับเอว จน บรรลัยผายมือออกหงายมือทั้งสองข้างเลยแขนตึงเอียงศีรษะทิศนอกมองไปด้านหน้า จนเอียงใน บรรลัย ลุกขึ้นตัวพระกับหลังหัน สุรศักดิ์ ประสิทธิ์จีบขวาม้วนจีบนะคะสลับมือมาสี่ทิศเหมือนเดิม กลับตัวสุรฤทธิ์กำจายทรงสราน พระกายทรงสบายพระไทยนี่น้อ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 ยน้อยน้อย จบท่อนเนื้อละต่อไปยาวาเร็วเนาะ ร่วมกันร้องหันหน้าเข้าคู่กับตัวนาง ใช้มือจีบมือขวานะคะมือซ้ายจีบส่งหลังแตะเท้าขวาก่อนไปร่วมกันร้องทำนองรำนำอยู่ระดับปากร่วมกันร้องทำนองรำนำ เราทำ4 ครั้งร่วมกันร้องทำนองรำนำซ้ำร่วมกันร้องทำนองรำนำ หลังจากนั้นขยโยกเท้า วนเป็นวงกลมกับตัวนางสวนที่กันแล้วก็สลับกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะเดินซ้ำอย่างนี้จนหมดจังหวะ มาฟ้อนมารำดึงมือจีบจากข้างลำตัวเริงใจมาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจขณะไปขยโยกเท้าให้เท้าอยู่ทางด้านข้าง ใช้จมูกเท้านะคะขยโยกไปขยับ ก้าวมาแตะข้างๆขยโยกไป ก้าวขยโยกเท้าก้าวขยโยกเท้าโอเคอาจารย์สาธิตต่อเนื่องนะ ร่วมกันร้องทำนองลำนำร่วมกันร้องทำนองรำนำมาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจมาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจซ้ำร่วมกันร้องทำนองรำนำ ร่วมกันร้องทำนองรำนำไปประกบคู่ตัวนางมารำให้รื่นเริงใจมาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ โอเคอันนี้เราซ้อนหลังนางอยู่นะ คำว่าให้พร้อมให้เพรียง จีบหงาย มือขวาแขนตึงมือซ้ายอยู่ระดับวงล่างให้พร้อมให้เพรียงถอน ม้วนข้อมือออก เรียงระดับ มือขวาม้วนมือออกแล้วก็หงายมือแทงลงที่พื้นมือซ้ายตั้งเป็นวงล่าง เปลี่ยนสับ สายแขนมือขวาวิ่งไล่ตามตัวนางไปนะคะ เรียงระดับเปลี่ยนสับ ท่วงทีนี้ไล่ ยังขวาไปเรื่อยๆนะคะลากเท้าไป เวียน ไป ได้จังหวะกันเราจะไปคำนี้ เวียนไปได้จังหวะกันอับซ้อนฟอนสายทัดเท้ากีดกลายออกมาฝ่ายฝูงเทวา ทำท่า ก้าวข้างตัวพระกางมือออกทำท่าระดับอกกาง กั้นละคอนะคะทำท่ากางกั้นทีนี้ถัดเท้าต่อ วนตามตัวนางไปอันนี้สองมือและอับซ้อนฟอนสายท่าลำสายกีดกลายออกมาฝ่ายฟูงเทวาซ้ำทำท่ากางกั้น โอเค ต่อนะคะ เข้าทอดสนิท พอกางกั้นเสร็จปุ๊บเข้าทอดสนิทตัวพระจะเริ่มจากจีบมือซ้ายก่อนเข้าทอดสนิท มือขวาตั้งวงไว้มือซ้ายจีบแขนตึง ระดับเอวเข้าทอดสนิท ซอยเท้าขยันเท้าไม่บิดไม่พัน ซ้ำเข้าทอดสนิท ไม่บิดไม่พัน กรณีท่านี้จริงๆคือทำเข้าวงตัวพระกับตัวนางจะสวนกันสลับกันเข้าออกในวงนอกวงนะคะด้วยท่านี้ ไม่บิดไม่ผัน ซ้ำนะเข้าทอดสนิทไม่บิดไม่พันเข้าทอดสนิท ไม่บิดไม่พัน ผูกพันเราตัวพระวิ่งไปซ้อนตัวนางโลมบน ระดับไหล่ถูกไหมคะของตัวนางนะ ผูกพันวนวิ่งตามไป ท่าที่สอง เชยคาง มือตรงนี้แตะระดับสะโพกของตัวนางนะคะและอันนี้เชยคางเขา ผูกพันผูกพันสุขเกษม แล้วก็กลับที่ตัวเองเข้าอกปลื้มเปรมปลื้มเปรมปีดา วางเท้าซ้ายลงถัดเท้าหน่อยนี่น้อยจีบขวา หน่อยหน่อยหน่อยตุ๊บทิงทิงตุ๊บทิงทิงลักคอ ทำท่านี้นะคะพร้อมกันกับตัวนางหันทิศหน้าประมาณสัก3ครั้งแล้วตัวนางเขาจะกลับตัวในขณะที่ตัวนางกลับตัวตัวพระเอียงขวารอเลยค่ะ ทำประมาณ3ครั้งก่อนเนาะละคอนับ1 2 3เอียงขวารอ ตัวนางกลับตัวแล้วเราหันหมุนควงกัน1รอบ ไม่ลักคอแล้วนะเอียงขวาอย่างเดียวเอียงเดียวนะคะหน้ามองกัน หันกลับมาทิศหน้า แล้วก็ไปซ้อนหลังตัวนาง ตุ๊บทิ้งทิ้งไปเรื่อยๆอ่ะโลมบนท่าที่1ท่าที่2เชยคาง ท่าที่3จับตรงอกเขาก็จะเอามือมาปัดเราพอดีป้องนะคะ ท่าที่3เสร็จแล้วท่าที่4หยิบจับมือเขาค่ะมือนี้แตะตรงสะโพกเขานะคะตรงเอวเขานะ จับมือยืดมือเขาออกไปแขนตึง ซ้ายถัดขวาย่ำซ้ายถัดขวาซ้ายถัดขวาถัดเท้าไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดจังหวะตามทำนองพาเขาเอียงซ้ายเอียงขวากล่อม นะคะกดเอวกดไหล่ จนหมดทำนองปุ๊บก้าวเท้าขวาเอียงซ้าย ยกเท้าซ้ายกลับมาเอียงขวาก้าวลง ยืดยุบพาเขาวิ่งออกจากเวทีไปนี่คือจบการแสดงระบำเทพบันเทิงนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงนะคะวันนี้ก็อยากจะให้นักศึกษาทุกคนกลับไปฝึกทบทวนระบำเทพบันเทิงกันเยอะๆนะคะเทปนี้สามารถก็กลับมาดูได้ตลอดเวลาเลยค่ะเพื่อเป็นการฝึกฝนไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนทำได้แน่ๆเลยอาจารย์คิดว่าอย่างนั้นนะจงภูมิใจแล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ